เหรียญรุ่นหนึ่งหลวงพ่อท่านมี สำนักสงฆ์นิมิตประเสริฐ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ราคา 450 บาทครับ เหรียญหลวงพ่อทวดแห่งวัดทุ่งยาว อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง รุ่นบูชาครู ราคา 400 บาทครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเส้งวัดหัวถนน อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ราคา 700 บาทครับ เหรียญหลวงพ่ออิ่มวัดในวังจังหวัดสงขลารุ่นแรกปี 2518 ราคา 1,500 บาทครับ เหรียญสวยสนใจติดต่อร้านพระ .com ได้ครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อเท้าสำนักวชิระกัลยาจังหวัดนครสวรรค์รุ่นพิเศษ ราคา 500 บาทครับ เหรียญที่มีประสบการณ์หายากครับ เหรียญหลวงปู่แคล้ววัดเขาค้อจังหวัดพัทลุง ราคา 200 บาทครับ สนใจติดต่อร้านพระ .com กดติดตาม YouTube ได้ครับ เหรียญพระครูรัตน์สรกิจวัดสระแก้ว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช รุ่นพระราชทานเพลิงศพ ปี 2530 ราคา 200 บาทครับ เหรียญพระครูวุฒิธรรมสารวัดมะม่วงหมูรุ่นแรกจังหวัดสงขลาราคา 300 บาทครับ ติดต่อร้านพระ .com 0994848787 ครับ เหรียญพระครูไพบูลย์วุฒิยานวัดหาดส้มแป้นจังหวัดระนองที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงศพ ณ วัดกาหลำจังหวัดสงขลา 1,500 บาทครับ หลวงปู่ทวดแห่งวัดดีหลวงรุ่นครองราชย์ครบ 50 ปี จังหวัดสงขลาราคา 300 บาทครับ ติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร 0994848787 กดติดตาม YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมเมนต์ได้